หน่วยที่สี่ โครงสร้างการโปรแกรม ในการสร้างโปรแกรม Computer นะครับ นักเรียนจะต้องมีการออกแบบโปรแกรมเพื่อแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกัน แล้วแต่รูปแบบของปัญหาหรือวิธีการแก้ไขปัญหาที่นักเรียนได้ออกแบบมานะครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือหลักการแก้ปัญหา ที่เราได้เรียนมาแล้วในหน่วยที่แล้วนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรก การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ขั้นตอนที่สอง การเลือกเครื่องมือและการออกแบบขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สาม การดำเนินการแก้ไขปัญหา และขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบและปรับปรุงวิธีการ ขั้นตอนแรก การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ขั้นตอนนี้นะครับ นักเรียนจะต้องกำหนดว่าปัญหานั้นนะมีข้อมูลนำเข้าเป็นอะไร ข้อมูลนำออกเป็นอะไร และรายละเอียดของปัญหาเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลสำหรับเอาไปใช้ในการออกแบบโปรแกรมในขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองนี้นักเรียนสามารถออกแบบโปรแกรม ออกแบบขั้นตอนวิธีให้มีอยู่ในรูปของผังงาน หรือที่เรียกว่า flowchart หรืออาจจะเป็นรหัสเทียม หรือที่เรียกว่า pseudocode ได้นะครับ ส่วนในขั้นตอนที่สามนะครับ การดำเนินการแก้ไขปัญหา ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ และขั้นตอนที่สี่นะครับ การตรวจสอบและปรับปรุงวิธีการ เป็นส่วนที่ทำหลังจากการเขียนโปรแกรมแล้ว ก็คือเป็นการพัฒนาโปรแกรมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ บทนี้นะครับจะเป็นเน้นในเรื่องของการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ ครูจึงแบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับ โครงสร้างแบบลำดับ ส่วนที่สอง โครงสร้างแบบทางเลือก ส่วนที่สาม โครงสร้างแบบวนซ้ำ และส่วนที่สี่ การประยุกต์โครงสร้างการโปรแกรมนะครับ ซึ่งส่วนที่สี่นี้เราจะนำความรู้จากโครงสร้างทั้งสามแบบมาประยุกต์รวมกันนะครับ